สวัสดีครับ ก็อยู่กับผมนะครับ zio GAMER ก็วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องของแอป TikTok นะครับ ถ้าไม่ว่าอะไรก็เดี๋ยวผมจะเข้ามาในแอป TikTok นะครับผม ก็เข้ามาแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะมีอะไรส่งมามั่งเดี๋ยวผมเข้าไปดูนะผม นี่นะ มีคนดูนะผมทั้งสองอย่างนะผม อันนี้ครับการลงติดตามแล้วก็ สี่สิบแปด ผู้ติดตามแล้วก็ สี่สิบสอง ถูกใจแล้วก็ สี่สิบ สามสิบสี่ นะผม นี่นะก็จะเป็นวิดีโอของเรานะครับในเทศจัดนะผม มีคนดูนะผม สี่สิบเจ็ด ครั้งเลยมีคนดูเลย นี่นะ เดี๋ยว น่าจะมีคนดูนะครับ แต่ขอย้ำนะครับผม ก็วิดีโอของผมนะครับ ก็จะมีคนดูนะครับ ผมก็เท่จัดไปนานแล้วโอ้ย ผมก็นะ ผมก็เคยเจอมาก่อนที่มันจะการอัดคลิปไอ TikTok นะผม แต่รู้ว่าไอ้คาลิเปอร์ไม่ตายจริงๆนะผม มันมันเป็นยังไงกัน เมื่อกี้จัดการไปแล้วก็ยังไม่ตายจริงๆ ผมไม่เชื่อจริงๆเลย แต่ว่าอาจจะเป็นคุณอามิโจแน่เลยที่มันกลายเป็นคาลิเบอร์ ที่มันเกิดมันเมื่อกี้เอง แต่ที่แต่ที่นะ แต่ว่าถ้าไม่รู้ว่ามันไปที่สมุดมันจะเกิดอะไรขึ้น แต่พวกนักดาบสู้ไม่ไหวเลย แต่ว่าแต่โทมัสก็จะแปลงร่างเป็นมาริเดอร์ไออะไรวะ เอาราโกอิไนท์แน่นอนเลย ถ้ารู้ว่าจะสามารถจะลองอีกทีนึง ไม่นั้นจะไม่ตายเหมือนเมื่อกี้เลย อะไรวะฟื้นคืนชีพมันนี่ยังไงอ่ะผม ผมยังไม่เข้าใจเลย ก็นะ เดี๋ยวผมจะอธิบายดูนะผม ผมว่าจะขอย้ำที่จากการไอคาลิเบอร์นะผม แต่ที่สำคัญนะครับ เดี๋ยวถ้าถ้าเราจัดการไปอ่ะ จะเกิดอะไรขึ้นนะผม เดี๋ยวเราขอย้ำนะผม ก็วิดีโอของผมก็จะมีคนดูนะครับ อือก็เท่จัดนะผม อือหือมีคนดูหกครั้ง เอ้า what the fuck อือหือมีคนดูเลย โอ้มีมีไงมีรูปเราด้วย โอ้ my god เท่จัดนะผม ในมีคนดูมากนะผม ขอย้ำนะผม โอ้ยครับ ถ้าใครชอบนี้นะครับ ก็เดี๋ยวค่อยจะสอนดาวน์โหลดเกม จี ที เอ นะผม ไม่ได้สอนดาวน์โหลดนะครับ แค่จะไปทำภารกิจนะครับ แต่ว่าเราทำภารกิจจากการโปรแกรมบาร่านะผม ก็เคยเจอในเกมนะผมต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ